สุภโชค สำรอง 15 นาทีท้าย คอนซาโดเล่ซัปโปโรเฝ้ารังพ่ายซากันโทสุ 1-2 การแข่งขันฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น 2022 คอนซาโดเล่ซัปโปโรอันดับ 11 เปิดสนามซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของซากันโทสุทีมอันดับ 9 ของตาราง วันนี้เจ้าถิ่นใช้แผน 3-4-2-1 ซึโยชิโองาชิวะ กาเบรียลซาเวีย และชินโซโคโรกิเป็น3ประสานในแดนหน้าสุภโชคสารชาติรอโอกาสบนม้านั่งสำรองด้านทีมเยือนมาในระบบ 3-3-2-2 เคโคอิซูมิกับอาคิโตะฟูกุตะสร้างสรรค์เกมฟูชิฮอนดะจับคู่ไทเซมิยาชิโร่ล่าตาข่ายผลการแข่งขันปรากฏว่าซากันโทสุเป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะไปหวุดหวิด 2-1 ได้ประตูจากฮวังซอกโฮนาที 64 และดีเอโกนาที 70 ส่วนคอนซาโดเล่ซัปโปโรขึ้นนำก่อนจากชินโซโคโรกินาทีที่ 21 โดยเกมนี้สุภโชคสารชาติได้รับโอกาสลงสนามมาแทนลูคัสแฟร์นันเดสในนาทีที่ 75 จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ซากันโทสุมีเพิ่มเป็น 36 คะแนนจาก 25 นัดด้านคอนซาโดเล่ซัปโปโรมี 28 คะแนนเท่าเดิมจาก 26 นัด